สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ พี่น้องตอนนี้เรากำลังเดินทาง กลับเข้าโดมค่ะพี่น้องไปพักแรมที่โดมมื้อนี้ค่ะ ออกมานำกันสามคันค่ะ คันแรกเป็นรถแม่ลำไยคันที่สองอาจารย์นักดนตรี คันที่สามรถป้าโกค่ะ วันนี้เราจะทำการพักแรมอยู่ที่ โดมค่ะ นี่ มื้อนี้ว่างเลยพี่น้อง มื้ออื่นไปเล่นอยู่อำเภอกุฉินารายณ์กาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง จากที่ว่าการอำเภอนาเชือกค่ะ โอ้หมู่บ้านยายไม่ได้ไป รับใช้หน้าที่ เพิ่นก็มาคราวเดียวได้ล่ะพี่น้อง มาคราวหนึ่งก็ลงลงจากท่อได้ก็นั่งรถไป ประมาณบ่ายสองกว่าเพิ่นก็กลับมา วันนี้เดินทางประมาณร้อยกิโลค่ะพี่น้อง เดินทางประมาณร้อยกิโลใช้เส้นทาง บรบือค่ะพี่น้องตอนนี้ออกมาทางเส้นอำเภอบรบือ มาทางเส้นบรบือสารคาม โกสุม มาเดินทางไปด้วยกันวันนี้สบายสบายวันพักผ่อน ภารกิจก็คือเติมน้ำมัน มื้อนี้น่าจะบ่มีเซเว่นเห็นลูกๆว่าจั่งใดเงียบ คือสิกินอิ่มแล้วเพราะว่ามันอยู่ย่านชุมชนค่ะมื้อนี้พี่น้อง เทิงเซเว่นเทิงตลาดเลย เทิงเซเว่นเทิงตลาดเทิงอาหารตามสั่ง อยู่ข้างๆโรงพยาบาลอยู่ติดๆกันเลยค่ะสถานที่ราชการเพิ่น โรงพยาบาลที่ว่าการโรงพัก ที่ดินเอามาจุ่มกันไว้ อยู่เส้นนี้เบิดค่ะพี่น้อง อำเภอนาเชือกนี่เจริญเด้พี่น้องเจริญแรง
ว่าแย่ระบาดแต่โดนๆที่บ่ได้เติม
ผู้ใหญ่รัฐบ่ สิแม่นบ่มีปั๊มติ
แม่นสิ
พ่อใหญ่รัฐออกมาก่อนหมู่ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ปิ้งมาเติมน้ำมันหรือยัง ตอนนี้ภารกิจก็คือหาปั๊มพีทีเพื่อจะเติมน้ำมัน เติมเชื้อเพลิง ยังไม่เจอ ยังไม่เจอค่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆก่อน บรรยากาศตอนนี้ก็คือแดด แดดจัดเลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อน
บ่มีก็สิไปเติมอยู่ ทางไปสารคาม บ่ทางไปโกสุม
น่าจะบ่มีบ่ฮึ มื้อนั้นเราได้เติมอยู่บ่ฮึ
วัดหลวงกันไปเลย
ว้าวบรรยากาศค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันเสาร์ค่ะพี่น้อง คนบ่ค่อยหลาย วันเสาร์เป็นวันหยุด เต้ยลาเกือบโมงหนึ่งค่ะพี่น้องมื้อเช้า ดีแต่มันเป็นวันเสาร์ค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ทำการบ่ได้ทำการ เต้ยเกือบถึงโมงหนึ่ง หกโมงกว่าเกือบโมงหนึ่งพี่น้อง เต้ยลา คืนก็ฝนปรอยๆน้อยๆหนึ่ง ฝนนิดหน่อย บรรยากาศโดยทั่วไป วันนี้ว่าง วันนี้ว่าง วันนี้พลขับอาโก ว่าเป็นจั่งใดได้ไป ถ่ายคลิป เพิ่น พระเทพเพิ่นเสด็จมาพ่อใหญ่
ดีใจแล้วได้ถ่ายเนาะ ถ่ายอย่างใกล้
ย่างใกล้ชิดบ่
ก็บ่ถึงกับใกล้ชิดเพิ่นดอกก็อยู่ไกลๆพี้ล่ะอยู่ส่ำหมู่หมู่เพิ่นอยู่ได้นี่ล่ะเขาก็ห้ามเข้าใกล้อยู่เดะล่ะ
อืม แต่เพิ่นก็บ่
ตอน
บ่ค่อยเข้มปานใดเนาะ
แม่น
บ่ค่อยเข้มปานใด บ่คือ บ่คือไอ้ฟ้าชายเสด็จ พระเทพเพิ่นจะบ่ค่อย
ว่าชายซะอีกพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นเนาะ
บ่พระเจ้าแผ่นดินเพิ่น เสด็จก็
ก็ก็เข้มคือกันนั่นล่ะก็ห้ามรถแล่นรถหยังคือกันนั่นล่ะ ว่าว่า
พอดีเราถูกจังหวะโดนกักรถพอดี <laughs> ก็เลยได้ไปถูกหม้อง หม้องเพิ่น ฮอเพิ่นมาลงพอดีเนาะ เมื่อวานนั้น ลงอยู่ที่ว่าการนั่นลำหนึ่ง ลงอยู่โรงเรียนต่อกันมาอีกสองลำ
คือตอน ตอนตอนเพิ่นเสด็จ ก็ห้ามรถแล่นนั่นล่ะ ห้ามรถแล่นก็ให้จอดไหล่ทางก็จอดข้างทาง ตำรวจเขาก็สิมี เจ้าหน้าที่มีทหารมีเป็นระยะระยะจั่งซั้นไประยะรถเขาแล่ เมื่อวานนี่รถมันเลยจักกิโลไปไป สิบกว่ากิโลหรือจั่งใด
หมายถึงจากหม้องเราจอดบ่โอ
จากฮ้อลงสิบกว่ากิโล
้ แล่นไปประมาณสิบกว่ากิโล
แต่ว่าก็บ่ข้อมูลบ่บ่ บ่มั่นใจบ่แน่ใจ ไปถามเขา
พอดีเพิ่น เพิ่น
มันเขตเขตกับโก้
พอดีเพิ่นเสด็จไปแล้ว เราก็จึงได้เอารถออกมาจอดเข้าที่ ว่านพี่น้อง
เออ
จึงได้เอามาประจำการอยู่ที่ ข้างโรงบาลนาเชือกเมื่อวานนี้ค่ะพี่น้อง หม้องอยู่หม้องเซาก็สะดวกสบายดีค่ะที่ว่าการ
โรงพยาบาลก็หลังนะข้างสำคัญก็อยู่ในเขตเทศบาลเขตอำเภอเพิ่นล่ะ
ที่ว่าการ
หอที่ว่าการ หอศาศาศาลาประชาคม ของอำเภอเพิ่น
มื้ออื่นเล่นอยู่กุฉินารายณ์แม่นบ่ ที่อิหยังเทศบาล เทศบาล
ตำบลท่าค่าหยังนี่ล่ะ กุดกุดหว้า
เออ เทศบล เทศบาล กุดหว้ามื้ออื่นค่ะพี่น้อง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะมื้ออื่นพี่น้อง ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ช่วงนี้ต้องการกำลังใจอย่างหลาย
เสียดายฝนตก คืนนี้แต่ว่าเพิ่นก็ขายบัตรล่วงหน้าไปแล้วล่ะมันคือสิบ่ขาดคน
ขายบัตรล่วงหน้าไว้เนาะ แต่ถ้าบ่ขายบัตรล่วงหน้าไปนี่ โอ้ ถ้าบ่ ฝนตกนี่ก็สิ คนจะหลายแรงนะคะพี่น้อง
ก็สิหลายอยู่ล่ะมาเล่นในอำเภอ
เบิดอำเภอเนาะ อ่ะ พี่น้อง ในคลิปนี้ยายมัยขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้ามีหยัง เปลี่ยนแปลงสิได้ รายงานให้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ